สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่อง ยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดบ้านนางัว อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เช้ามื้อนี้ยายหัดสิพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัว ตลาดบ้านนางัวเนาะพี่น้องเนาะว่าเช้ามื้อนี้ ราคามันสิถูกหรือว่ามันสิแพง หรือว่ามันเป็นแบบใดเดี๋ยวยายหัดสิพาไปสอบถาม เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดบ้านนางัวเปิดทุกเสาร์วันอาทิตย์เด้อพี่น้อง เสาร์วันอาทิตย์ เป็นตลาดเช้าพี่น้องให้มาแต่เช้าอย่ามาสายเด้อผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็ได้ ให้มาแต่เช้าๆเพราะว่าถ้าสายมาบ่มีงัวแล้วเด้อพี่น้อง บ่มีงัวมีควายเพราะว่ามันเป็นตลาดเช้าเนาะ ย่างไปเบิ่ง ตัวนี้บ่ เปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิด15จ้ะ
เปิดไป15,000เนาะ15,000พี่น้อง ได้ผ่านได้จักลูกแล้ว
ได้อันลูกตัวหนึงเลยเด้
ได้ลูกหนึ่งแล้วเนาะควายลูกหนึ่งพี่น้อง แยกลูกออกแม่นบ่ ท้องเลย4 เดือนกว่าแล้วพี่น้อง ท้องเลย4 เดือนกว่าความสูงสิประมาณ128ได้อยู่ดอกเนาะ ความสูงประมาณ128ได้พี่น้อง
พด
งามๆพี่น้อง ตัวเผือก
บักเผือกห้องไว้19,500
เผือกนี้เพิ่นห้องไว้19,500พี่น้อง ตัวผู้เด้อพี่น้องนี่ตัวผู้ ตัวผู้ มีสองตัวบ่พ่อเฟื่อง
สองตัว
มีสองตัว นี่พี่น้อง ควายเผือก ราคานี่ต่อรองในคู่โตนะพ่อนะ
ได้คู่ตัวครับ
ต่อรองในคู่โตเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวผู้เด้อพี่น้อง เป็นควายผู้ ตัวแม่นี่ก็ต่อรองได้นะพ่อนะ อนุขอเบอร์ติดต่อหนะจ้า
087
087
255
255
1017
1017สนใจโทรหาพ่อเฟืองเด้อพี่น้อง
จ้า งัวแม่นึงจ้ะ
งัวพ่อเปิดเท่าไหร่คะ
15ตัวแม่15
เปิดไว้15,000พี่น้อง ต่อรองได้
ส่งฟรี
ส่งฟรีได้จักโลพ่อ
20 โล
20 โล <laughs> ส่งฟรีได้20 โลสันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไอ้เฟื่องส่งฟรีได้20 โลเด้อ <coughs> ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ได้ครับได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อดิ
ได้ตลอด
สูงอยู่ประมาณ100ฮอด130บ่
เอาหน่อยสิ
ความสูงสิประมาณ130นี่ละพี่น้อง <coughs> กาวเด้อนี่กาว
งัวงามงัวงาม
ตัวเดียวนี่บ่งัว
ตัวเดียวเนี่ยครับ
จ้า
หาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
087
087
255
255
1017
1017สนใจโทรหาพ่อเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ
มานละได้มานละได้ท้องแก่ละ
ม่านพร้อมแม่นบ่
ครับผมมาแล้ว
ม่านแล้วว่าซั่นพี่น้องท้องแก่ว่าซั่น
เขาแยกลูกมันออกลูกมันใหญ่แล้ว
เพิ่นแยกลูกออกลูกมันใหญ่แล้วว่าซั่น
เพิ่นเอาขึ้นรถแล้วลูกมัน
ลูกตัวที่เท่าใดในท้องนี่พ่อ
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองในท้องเด้อพี่น้องเด้อ นี่สนใจโทรหาพ่อเฟืองได้เลยจ้า เป็นตานายพี่น้องคนกับงัวว่ามันทอๆกันมัน เต็มตลาด
คนมาเบิ้งมาซุ่มซื่อๆบ่
มาเบิ่งมาส้มบ่ซื้อติ <laughs> ซื้อแน่เนาะ
อืมซื้อแน่กับใคร
เลาะหลายๆอยู่พี่น้อง
รอหลายๆอยู่มาเบิ้งซื่อๆมาเบิ้งตลาดซื่อ
ก็จะมารอเบิ่งเทียบกับราคาของบ้าง
ๆจ้า
เนาะ ห้องเช่าสองว่าติ22,000พี่น้อง
แมน
แม่นางหน่อยเนาะ แม่นางหน่อย เดี๋ยวย่างอ้อมให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งขาเบิ่งแข้ง
แม่มันสูง140ใบอยู่บ้าน
ลูกยังนี่
ลูกกัน ยังก็บุกเก้าเจริญบ่
ลูกเก่าบ่ <coughs> ลูกเก่าเจริญพี่น้อง เพิ่นมีใบมีหลอดอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอามานำ
พี่หมูมากิน
ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ต่อได้ครับต่อรองได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
แมน
สุขฟรีตลอดว่า
งามๆ
เฮ้ยบ่ได้ตัวแม่ตัวแม่
<laughs> ตัวแม่ <laughs>
ตัวแม่ครับตัวแม่
ได้เอามาตัวเดียวนี่บ่นี่
แมนเบิดเหรอครับ งัวครับผมงัวมานำผมควายมานำ
ควายงามๆพี่น้อง
ครับหน้าตาดี
เป็นแม่สาว
แม่มันสูง140ไป
แม่น่ะบ่สูง140
เออแม่น
แม่เพิ่นนั่นสูงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลูก
อย่าไปใกล้มันมันสิลอยตามหลัง
แม่นบ่มันหวงลูกเนาะ เอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยขวัญ
061ครับ
061
379
379
0811ครับ
0811สนใจโทรหาหอยขวัญเด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลยควายไปนั่งหน่อย ชมบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายวัวควายตลาด บ้านนางัวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเปิดทุกเสาร์วันอาทิตย์เด้อจ้า <coughs> เพิ่นสิเปิดทุกเสาร์วันอาทิตย์มาให้มาแต่เช้าเด้อพี่น้องไผ เกษตรกรเฮาอยากเข้ามาซื้อมาขายก็ได้ ต้องเข้ามาแต่เช้า ถ้าสายมาตลาดวายเด้อพี่น้อง น้อยๆนี่เขาเจ้าห้องเท่าใดล่ะพ่อเพื่อน ฮะ ยายหัสสิพาไปสอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ ราคางัวตลาดบ้านนางัวนี่มันสิถูกหรือมันสิแพง แม่นี่คืองามแท้ หวัดดีจ้ะแม่อ้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่อ้อยได้หยังมาเนาะจ้ะ งัวน้อยบ่ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่แม่
ตัวนี้เปิด 14,500
ตัวนี้เปิด 14,500 เนาะ แม่แดงพี่น้อง เปิดไว้ 14,500 14,500 เด้อพี่น้องเด้อ
13,500
ตัวนั้น 13,500
ค่ะ
ตัวนี้ 13,500 พี่น้อง เป็นงัวแม่นางเนาะแม่เนาะ งัวแม่นางเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อ งามอยู่พี่น้อง ตัวนี้แม่นบ่
13,500 แม่นาง
เออ โอ้ ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่ ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 12,000
ตัวนี้ 12,000 12,000 พี่น้อง
ค่ะ 12,000
12,000 งามๆ พี่น้อง
งาม
หนังมันก็หนาอยู่เนาะแม่เนาะ
หนาดี
สีก็ได้
สีก็งาม
สีก็ได้พี่น้อง ต่อรองได้คู่โตเนาะแม่เนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้คู่โตเด้อพี่น้อง งัวแม่นางน้อย อนุขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
097
097
171
171
4234
4234 สนใจโทรหาแม่อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ โทรไปไว้เด้อค่ะเด้อ
งัวเพิ่นตัวราคาพอฟังพี่น้อง ราคาพอฟังมื้อนี้
ตัวงามๆ งัวน่ะ
งามๆ สนใจโทรหาแม่อ้อยได้เลยเด้อจ้า นี่พี่น้อง ชมบรรยากาศ บรรยากาศตลาดนางัว อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร คึกคักพี่น้องมื้อนี้ เกษตรกรก็เข้าหลายอยู่ งัวควายก็เข้าหลายมื้อนี้ พี่น้อง เบิ่งเพิ่นซื้อขายกัน ยายพามาชมบรรยากาศเด้อพี่น้องมื้อนี้ สอบถามเบิ่งราคาพร้อม
จนบ่ยังแล้วเก่าหมดแล้ว
เอาบ่เอาก็บ่ มันว่านเข้าไปให้ 40,000 ได้มันยังบอกขาย
บ่ให้ว่าบัตร
มาเบิ่งงัวงาม
บัตรเดี๋ยวว่าสิบ่ให้ 3,000
9,000 เขาสิขาย 7,500 งัวเนี่ย ว่าตรงๆ เลย รักสาม แม่น เขาสิขาย 7,500 งัว
37 เพิ่นสิขาย 37 ราคาขายเลยบ่นี่
เออ ราคาหมอเราเลย
37 นี่หม่องขายเลยบ่นี่
7,500 ครับ ขายเลยครับ
7,500 หม่องขายเลยพี่น้อง บ่ได้ต่อว่าซั่น แม่ลูก ลูกตัวแม่ บ่ได้ต่อเด้อพี่น้องเด้อ 37,500 เอาแม่ใหญ่ควร เอาแม่ เนี่ย งามงาม งามงามๆ แม่ แม่ลูก ลูกตัวแม่ มันได้จักลูกแล้วพ่อท่าน
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
มันมักเขางัวน่ะ เขายังบ่มีจักบัก
ลูกตัวที่สองเด้อพี่น้อง ราคาบางหันบ่ได้ ราคา 37,500 นี่บ่ได้ต่อนะ
ครับ บ่ต่อ เปิดไว้ 39,000
ราคาเพิ่นให้ต่อนะ เพิ่นเปิดไว้ 39,000 พี่น้อง 37,500 นี่ คือราคาขายเลย ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
061
061
949
949
5357
5357 แม่ลูก ลูกตัวแม่พี่น้อง สนใจโทรหาพ่อสุนทรเด้อพี่น้องเด้อ งามๆ หนังหนา
โอ้ เขาบ่ให้ซื้อแม่นั่นมาซื้อ
เงาหางเงาบักใหญ่หนึ่ง ของอันผู้ใหญ่เจี๊ยบว่าซั่นพี่น้อง 30,000
ของผู้ใหญ่เจี๊ยบ
แม่ลูก อันนี้ของผู้ใหญ่เจี๊ยบพี่น้อง จักเราย่างไปทางไหน
เจ้าของเราไป
พูด
เดี๋ยวค่อยนี่ ผู้ใหญ่เจี๊ยบ
โอ้ ลูกมันใส่ของเจ้าบัดนี้
นี่ของข่อย
บ่ แม่ลูกบ่ตัวนี้
แม่ลูก
<coughs> แม่ลูก ลูกตัวแม่บ่
ลูกตัวแม่
แม่ลูก ลูกตัวแม่พี่น้อง
ลูกบักกันบิ๊กโซ่
ลูกบิ๊กโซ่
ลูกบิ๊กโซ่ หนาดีนี่
เออ หนังมันหนาดีเนาะ
ซุปเปอร์แมน
แม่ก็ทับไปแล้วแม่นบ่
เออ 3 เดือนละ
แม่น ทับไปแล้วพี่น้อง
หลอดเหี่ยแล้ว
สมซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมน หลอดเหี่ยเรียบร้อยแล้ว
หลอดเหี่ยว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นสมซุปเปอร์แมนไว้ว่าซั่น
สมแต่เดือนมีนาพุ้นล่ะ
สมแต่เดือนมีนา เมษา พฤษภา
เดี๋ยวนี้กรกฎาแล้ว
กรกฎา 4 เดือน แม่นบ่
เดี๋ยวเบิ่งกันมื้อ เบิ่งมื้อมันกันแม่เว้ย 13 มีนา ผมเที่ยเดียวติดเลย
ไอ้ เปิดเท่าไหร่นี่
22,500
22,500 22,500 ราคานี่ต่อรองได้บ่แม่
ได้อยู่
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
11 นึงเนาะ แต่ลูกมันเขาอยากแยกอยู่ ตัวนั้นเขาจะซื้อลูกมันน่ะ 13
บ่
14 แม่ลูกมัน 14
เออ โคมของผู้ใหญ่เจี๊ยบนะ
เออ เพิ่นซื้อลูกมันน่ะ เขาเจ้าให้ 15 แล้ว แต่ว่าบ่ขายเด้
โอ้ย หนังมันหนา
อ้วนดีเนาะ หนังมัน
ตัวนี้เด้
15
ตัวนี้เปิดไว้ 15
เออ มัน
ตัวนี้เปิดไว้ 15
ลูกแรก
พี่น้อง งัวลูกแรกได้ลูกหนึ่งแล้วแม่นบ่นี่
มันว่า
งัวได้ลูกหนึ่งแล้วพี่น้องนี่
สมมันโตไว้ 3 เดือน
สมโตไว้ 3 เดือนแล้ว
เออ เขาเจ้าเว้า
โอ้
แต่ว่าเขาบ่ทันตรวจ
โอ้ เจ้าบ่ทันได้ตรวจท้องเบิ่ง
บ่ได้ตรวจ
เออ บ่ทันได้ตรวจพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง
แม่นาง
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่บัดนี้
14,500
ตัวนี้เปิดไว้ 14,500 พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้เนาะ ห้อยวนเนาะ
ครับ ครับ ครับ
14,500 งัวแม่นางพี่น้อง สูงอยู่ประมาณ 127 127 ได้เนาะ ห้อยวนเนาะ ความสูงมันได้อยู่ 127 อยู่พี่น้อง อ่ะ ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
085
085
643
643
5887
5887 สนใจโทรหาห้อยวนเด้อพี่น้องเด้อนี่
อันนี้หางพ่อใหญ่เจี๊ยบ
โอ้ย เจ้าของ เจี๊ยบปูนเราอยู่หุ่นอยู่ปูนน้ำควาย แม่ลูกนี่บ่
แม่น
เปิดเท่าไหร่ล่ะพ่อนี่
เปิด 19,500
เปิด 19,500 19,500 พี่น้อง
เจ็ดหลังผม
โอ้ แต่ว่านายห้อยนำกันมาให้นั่น 17 พี่น้อง แล้วเปิดไว้ 19 19 ว่าติ
19,500
19,500 พร้อมเด้อพี่น้อง 19,500 แม่ลูก
สอง
แม่ลูก ลูกตัวผู้ ลูกตัวที่สองว่าซั่น เบิ่งแข้ง
ขาดี ไม่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิว่าซั่น หาตำหนิบ่พ้อพี่น้อง งามๆ เออ ลูกมันก็โอ้ย ตัวนี้ลูกมันหนังหนาอยู่ มันตัวผู้พี่น้อง ต่อรองได้บ่นี่
ได้ครับ ได้ ได้
ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ต่อได้อยู่ เอา ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
061
061
050
050
3734 ครับ
3734 สนใจโทรหาพ่อควรเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ได้เสี่ยว ได้เสี่ยวไหนมื้อนี้